นี่เขาเรียกอ่อมอะไรคะ
นี่อ่อมไก่ค่ะ
อ่อมไก่
จ้า
ต้องปรุงรสก่อนไหมแล้วค่อยเอาผักลง
ใช่ค่ะปรุงรสก่อนป้าปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ
ปรุงรสต้มไก่อะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วก็เอาผักลงอย่างเดียว
ใช่ค่ะ คั่วไก่ใส่เครื่องเทศก่อนแล้วก็เติมน้ำเติมน้ำแล้วก็ใส่ผักค่ะ
ทดสอบแล้ว ทดสอบแล้ว
แค่มีผักชีแต่ก็หอมอร่อยแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ผักชีลาวขาดไม่ได้ลาวต้นชีลาว
ผักชีลาวผักชี ป้า
เอ็นเป็นว่าไง
เย่บังยักษ์บังล้มปะเนี่ย อาศัยหุ่นเย่บัง
หุ่นผู้ไทย
นี่แหละคนถ่ายนี่ก็บังได้
หอมไหมหอมไหม ต้องให้นางเป็นคนชิมหอม
กลิ่นผักกลิ่นหอมแล้ว
เป็นผักชีลาว
ยังไงเนี่ย
ยังไม่มายังไม่
กำลังแพ็คค่ะกำลังแพ็คค่ะ ให้ผักกระไรนะป้านะค่อยแซ่บนะ
ไปเลยใช่ให้ผักเปื่อย
ใช่ให้ผักเปื่อย หนูอยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ ว่าอีเมลข่อย
เออ
น่ากิน ใส่เครื่องในด้วยนะไก่
ถูกพอดี
เครื่องในไก่
เครื่องในแซ่บ
มีเครื่องในด้วยใช่ไหม
ค่ะมันมีไอ้
มีตัวเนื้อไก่
ไข่มีค่ะมีเนื้อไก่มี
โอ้เอาละเรียบร้อยมาละ ปลาดุกก็เรียบร้อยปลาดุกก็เรียบร้อยแล้ว
เนื้อไก่เครื่องในไก่พวงไข่
ยังไม่เอาขึ้นโต๊ะค่ะเดี๋ยวรอร้อนๆป้าค่อยเท
ถามว่าเพื่อนจะเอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าด้วย จะเอาข้าวนึ่งแล้วเอาข้าว
หนูจะวางทั้งหมดเลยป้า
เหรอ
เดี๋ยวหนูจะวางข้าวเหนียวข้าวเจ้าค่ะ